สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกมที่ชื่อว่า Steel Titans แป๊บหนึ่งเกือบเสียงแป๊บ โอเค วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกม Steel Titan เองครับผมเกมแนวสไตล์รถถังที่คล้าย War Thunder ชิบหาย ไม่ใช่คล้ายอ่ะมันเหมือนก๊อปมาทั้งดุนน่ะ โอเค แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นรถถังหิวเลยทำไมพูดเร็วจังวะโอเคเริ่มใหม่ ส่วนวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นรถถังที่ว่า A20 ของโซเวียต เพราะผมเพิ่งเล่น นี่นั่นแหละครับ คือเกมเนี่ยมันคล้าย War Thunder มากครับผม โดยเฉพาะ การยิงเนี่ยแม่งก๊อปชัดโอเคงั้นเริ่มกันดีกว่า ถ้าใครอยากเล่นก็ผมจะลิงก์ไว้นะ เพราะ ถ้าใครอยากได้ประสบการณ์คล้าย War Thunder ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ แต่คุณต้องรับรองว่าคอมของคุณหรือโทรศัพท์ของคุณต้องเล่นได้นะ ไม่งั้นคุณอาจจะระเบิดคาหน้าก็ได้ โอเคเริ่ม 6 5 4 3 2 1ความคล้ายนี่บอกเลยว่า ยิงปืนคนไม่ได้ยังไม่ได้ โอ้ยังไง ปิ้วโดน ครับอุ้ย ยิง เนี่ยมันจะมีบนหน้าจอบอกอยู่ว่าเราฆ่ากี่ตัวแล้ว โอ้เจาะเข้าอยู่มั้งอุ้ยชิต อุ้ยโดนโอเค ตาย มันมี Panzer 4 ยิง เจาะเข้า นี่ตายแล้ว นี่เลยครับเกมแบบนี้เลยครับมันจะมี ด้านบนขวามือคุณบอกว่าคุณฆ่าไปแล้วกี่ตัว อุ้ยด้านหลัง โดนโอ้ยลำกล้องแตก หายมาปกติก็หนีวิ่งเร็วโอ้ย วิ่งเร็วอย่างนั้นพอรู้สึกว่าเพื่อนแม่งจะฆ่าไปเยอะมากๆไม่แบ่งให้กูเลย ผมฆ่าไปแล้ว2ตัว ใช่ ตาย1ฆ่า2ตัวดีเหมือนกัน ฮัลโหลกายฟิวโดน โอ้ย ไฟไหม้ เจาะเกาะไม่เข้า โอ้ย มีถังดับเพลิงอีก ไม่ใช่รถถังโง่ๆที่โดนM22 ยิงตูดตลอด วิ่งเร็ว วิ่งไม่ต่างเลย โชว์ให้โลกรู้หน่อย ถังไม่อึกกันเนี่ยนี่ก็เร็วนะ35 กิโลเมตร มันไม่เร็วเท่า BT5 หรือ BT5 มันเร่งเครื่องเร็วกว่าคันนี้มันเร็วกว่าจริงแต่เร่งเครื่องช้า ถ้าขี่ทางตรงก็น่าสู้ได้อยู่ ไม่จะลอยโอ้ย ถังบ้านไหนแม่งลอยได้แบบนี้วะ กราฟิกไม่สมไม่ใช่ฟิสิกส์ไม่สมจริงเลย ที่น่าสมจริงเนี่ยแค่ไม่ค่อย หัวแตกแล้วรับกระสุนด้วย ไว้ ตัวเข้าไอ้รถถังช้าเอา จบเกมแล้วเหรอ แค่เนี้ย โอ้ย กาก What the มันมีแมปเดียวสองอันอ๋อ โอเคครับผมเลิก ครู ได้ยังครับยังไม่ได้วีเลย คันนี้ที่70 ขี่ตะขาบครับโอ้ย โอ้เพื่อนผมโดนยิง โอ้อยู่ไกลเลย โดน โดนตาย สวย ยึดฐานได้แล้ว ยึดมัน ไอ้ มาเต๋อให้ใครยิงลงมาวะ ไม่ชน เอาไงเพื่อน ทำไมนี่โมเดลคนวะคนร้องหนได้เลยนะผีขับรถเหรอ เฮ้ย ลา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  โชว์ไหมพวกอันมีโชว์ปะวะ ชนไปที ยิงหากไฟ เอาว่าไงโอ้ยลองรถถังลอยได้ ฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ตูดกูวะ ตูดพุนเลยเนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้ว บนสะพาน ตูดพุนเลยเห็นไหม ใช่ไหมตูด โอ้ยตูดพุนยิงอีกเม็ดหนึ่งโอ้ยไม่โอ้ยเข้า ปืนเสียหายใช่ไหมคุณรู้ว่าปืนเสียหายอ่ะ ยิงมันยิงซ้ำ ยิงเท่าที่จะยิงได้ โอ้ไม่โดน Q assist โอ้ไม่โดน ตายแล้วโอเคซ้ำตั้งหลายรอบ โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะ โอเคได้สิ นอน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 นะพ่อ ปัญญาอ่อน เล่นน้ำดีกว่า ไม่เห็นเป็นไรตกน้ำเลย เออตายจมน้ำเนี่ย เฮ้ยรถถังไม่เล่นในน้ำเล่นน้ำได้ทำไมต้องจมน้ำเลยวะ ลองใช้กระสุน AP ดูมันจะแรงไหม ไม่เคยใช้ไง ก็ดูไม่น่าแรง เว้ย อ้าว ฝั่งนู้นน่าสงสารมากเลยครับ ไม่ฝั่งกูต่างหากไม่น่าสงสารกว่า โอเค ถ้าผมฆ่าอีกหนึ่งตัวผมจะออกจากเกมนี้ เป็นการท้าถ้าผมโดนท้าผมก็จะออกเกมนี้นะ โอเคเจอศัตรูละ แตะ เครื่องแตก แปะโดน เครื่องเสียหาย เสียหายหนักอยู่ เสียหายหนักโอเคตาย ไปออกเกม